กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมอยู่ผมนะฮะงานดีสโตร์ไทยภาพสวยมาแล้วนะฮะ ก่อนจะไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านท็อปอัพเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องท็อปอัพ มีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมในสโตร์ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมไม่ว่าจะเป็น Wuthering Waves เซโซโล คาบา พับจีฟรีไฟอาวีมิชั่นทุกวันหงไคตัวเลือก Genshin Impact อีกเยอะแยะมากมายนะเซนเซีย อี เอ็กซ์ อิตาเลียรีสตาร์ทแล้วก็สามก๊กต่างๆนะฮะก็ทักมาที่เพจนะเล่นเกมไหนอยู่ก็สงสัยก็รับเติมไหม ไลน์ แอด Facebook ตามนี้จะมีแอดมินคอยบริการนะฮะฝากด้วยสำหรับ Dragonnet M Classic นะฮะใครชอบแนวนี้ไม่ควรพลาดรับเติมทุกแพ็คแพ็คใหญ่แพ็คเล็กได้หมดเลยนะฮะรับผิดชอบทุกแพ็คนะฮะปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนลิงก์ใต้คลิปเช่นเดิมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องมาทำอัพไม่มีการ refund แน่นอนนะครับผม มามาดูเกมใหม่กันเนาะสโตไทยเลือกได้ชายหญิงนะฮะ นี่จะเสกเหล่า monster นะฮะ เราก็จะเป็นแม่ทัพใหญ่ โค้ดแจกมีนะผม นี่ตัวแจกนะน้องมังกร เอาไปใช้ก่อนนะ นี่ภาพสวยเลยนะ เคยเปิดเซิร์ฟนอกมาก่อนนะฮะแล้วก็มาเข้าไทย ใครไม่มีเกมใหม่เล่นก็จัดไปนะฮะ นานที่จะมาไทยนะผม ก็จัดตำแหน่งไว้ก่อน ไดโนเสาร์ตัวกากนะฮะ โอ้โหโทนาโดคู่เลย เดี๋ยวมีตัวที่ดีกว่าค่อยเปลี่ยนมังกรนะเดี๋ยวว่าใส่โค้ดแล้วจะได้โค้ด เท่าไหร่นะฮะ ได้กี่ใบเนาะ โอ้โห <laughs> ขนาด ทีเล็กยังเอาไม่อยู่อะ บอสตัวนี้ไม่โหดจัดนะเนี่ยดูทรง เอาละภาพสวยๆแบบนี้ก็ไม่ควรพลาด บังคับแนวนอนไม่ได้นะมันให้แนวตั้งอย่างเดียว เจอกับ ก็ไอ้ คิงเนี่ยไอ้ ลิงลิง อ่าเรียบร้อยง่ายๆครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม จะไม่พลาดเกมใหม่ๆกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะ มีเวลาว่างก็ลงคลิปบ่อยๆอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วง ไดโนเสาร์ตัวกากครับรอไปก่อน ช่วงแรกก็เล่นตาม เอ็น พี ซี แนะนำไปก่อนแล้วก็ ตัวนี้เอาไว้ใช้ก่อน ตีหมู่นะฮะ โอ้โหดูภาพนะฮะ cutscene สวยงาม บอสซะด้วยนะฮะนี่บอสนะฮะ ไม่น่าไหวน่าจะมีคนมาช่วย หรือเปล่านะ นี่ไง เราทวยเทพมาแล้ว <laughs> จิงจอกเก้าหาง มังกรนะฮะ โอเค แต่ว่านกเราเปี้ยงเดียวหายเลย ก็ถือว่าฉากสวยนะฉาก ฉากไอเดลนะที่เราวิ่ง เอ ไปได้เรื่อยๆครับผม เฮ้ย ค้างวะเนี่ย อ่านะครับผม อันนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อให้เรามาซื้อ อันนี้เนาะไข่ใบกระชาเนี่ย น่าจะเป็นตัวแจกด้วยนะครับผม ใช้ไปนะ กิฟฟอนนะฮะ สี่ขา ก็น่าจะมีหลายเผ่านะฮะแล้วก็หลากหลาย อารยธรรมนะฮะ ชนเผ่า อัพไปก่อนนี่นะอันนี้ตัวแรกของเราเลยนะของแจก ตัวห้าดาว ไอ้ยะอันนี้อะไรวะอ๋อ <laughs> อารีนาโคตรไวนะท่าน อืมกิฟฟอนก็ไม่ใช่ย่อยนะ ก็เหมาะนะสำหรับคนชอบแนวไอดอลนะ เบื่อเกม สามก๊กก็มาเล่นนี้ได้ <laughs> เดี๋ยววันนี้มีเกมเปิดใหม่ฮะเดี๋ยวติดตามได้เลยนะ Live stream แต่เช้านะ อ่านี่เรียนแค่นี้พอนะพอรู้ระบบนะ เดี๋ยวดิมันเลิก เลิกสอนแล้วนี่ว่าใส่โค้ดได้ท่าน เดี๋ยวนะ นี่ฮะ redeem code โอ้โหมองแทบไม่เห็นนะ อ่ะ โค้ดแจกนะผมตึงๆ เหมือนเดิมง่ายๆครับหกหกเจ็ดเจ็ดแปดแปดเก้าเก้านะฮะ ก็อยู่ในซองจดหมายเนี่ย ใส่ไปก่อน นี่แปดแปดเก้าเก้าเนี่ย แล้วก็เหมือนเดิม แต่อันนี้มันเว้นนะฮะ หกหกแปดแปดเก้าเก้านะฮะ โค้ดยอดฮิตนะฮะ อืมน่าจะแจกตัวด้วย เดี๋ยวมาดูว่าแจกเยอะแค่ไหนเนาะ สโตร์ไทยด้วยนะฮะเติมได้ด้วยนะครับผม อ่า ซองจดหมายรับตรงนี้ครับผมที่เราใส่โค้ดมานะโอ้โหเพียบเลย นี่แต่ว่าแจกไข่แค่สองลูกเองนะครับ โถทรัพยากรเยอะมากนะฮะ แจกตั๋วไข่สองลูกนะฮะเดี๋ยวไปเปิดดูก่อนได้อะไร อันนี้ซื้อยังไม่ได้ เราซื้อไปแล้ว นี่เปิดตรงนี้ครับผม ก็เดี๋ยวบวกเพชรไปด้วยเลยครับผม อืมจะได้ตัวไหน เพชรมีนิดนึงนะฮะอ่านี่ตัวนี้เอาไป ไป เข็มปีเฮ้ยมาว่ะเฮ้ยมาว่ะครับผมห้าดาว พี่ช้างนะฮะ มาเฉย น่าจะมาตัวเดียวแหละสิบใบแรกนะ หมดแล้วนะฮะ เอาลงเลยครับน่าจะเป็นตัวแท้งด้วย ไอเนี้ยเอาออกไป นี่เอาพี่ช้างนี่ว่ะ โชว์ศักยภาพเปี้ยงนี่สี่ร้อย <laughs> เด้งเลือดด้วย นะก็ มีหลายตัวหลายเผ่านะฮะก็ลองดูแล้วกันนะ แต่เสียดายโค้ดได้แค่สองไข่ นี่ login นะฮะวันแรก อันนี้ก็ออนไลน์ได้สามใบเอาได้ลุ้น ไม่ใช่ดิอันนี้ login เนาะเออแจกวันที่สองวันที่สี่ตัวซ้ำ วันที่สามก็เอาไข่ทองไปอันนี้ก็ ลองเสี่ยงดวงดูนะฮะ เฮ้ยมาอีกแล้ว ไม่ใช่ อันสุดท้าย โอ้ไม่มาฮะแล้วได้ตัวนี้ซ้ำเออใช้ได้ตัวนี้ โถ่หมดเกลี้ยงนะ ไม่ยากครับซองจดหมายมีแจกอีกไหม <laughs> ไม่มีฮะ ได้แค่นี้แหละเรา นี่ก็ค่อยๆเล่นไปครับผ่านผ่านด่านไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวก็จะแจกคงแจกโค้ดแจกของเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ครับภาพสวยๆก็เอาไปเล่นกันนะสำหรับสโตร์ไทยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ